โอ้เห็นหน้าเขาใสๆนี่ไม่คุ้นนะ ช่วงหลังไว้หนวดเยอะ
ติดใช่ไหม
ใช่ โอ้โหนะฮะสำหรับหนุ่มเก้า จิรายุครับ ที่ต้องบอกเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ของชายไทย คือการเกณฑ์ทหาร ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามรวมถึงนักแสดงชายในวงการบันเทิงก็ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารเช่นเดียวกันครับเช่นเดียวกับเขาคนนี้เก้า จิรายุที่ก่อนหน้านี้เคยมีการผ่อนผันมาแล้วเนี่ย4ครั้ง และสามารถทำได้ถึงสูงสุดใน5ครั้งครับ ซึ่งตอนนั้นเจ้าตัวก็ให้เหตุผลว่าติดเรื่องงานรวมถึงเรื่องของเรียนปริญญาโทด้วย ที่กำลังใกล้จะจบแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็ได้บอกว่าสำหรับการรายงานตัวเพื่อคัดเลือกเป็นทหารกองเกินในปีนี้ ก็บอกว่าขอดูอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากโควิด -19 ตอนนี้ทำให้งานละคร แล้วก็อีเวนต์เนี่ยถูกเลื่อนออกไปก่อนครับ
ซึ่งตนเองนะครับได้มีการถ่ายละครค้างไว้อยู่ หากต้องไปเป็นทหารเรื่องทรงผมอาจจะทำให้ไม่ต่อเนื่องครับ บางงานรับไว้แล้ว แล้วก็ไม่ได้ถูก cancel แค่เลื่อนออกไป แต่ถ้าตนเองสมัครใจเป็นทหารจะต้องเป็นถึง 6 เดือน ก็เลยต้องขอคิดดูก่อนนะครับ ส่วนจะมีการผ่อนผันครั้งที่ 5 ไหม เจ้าตัวบอกว่ายังไม่ชัวร์ว่าจะวันไหนครับ ต้องรอทางสัสดีประจำหน่วยคัดเลือกเขตสายไหม ส่งเอกสารมาให้ก่อน ด้านคุณแม่ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้บังคับว่าจะให้สมัครในปีนี้ หรือว่าใช้สิทธิ์ผ่อนผันที่เหลืออยู่อีก 1 ปีครับ โดยให้คุณเก้าเนี่ยเป็นคนตัดสินใจใกล้ถึงวันอีกครั้งเองครับผม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ